สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Canon Pigma ครับ G2020 ครับ ปัญหาครับไฟนี้ขึ้นมาไฟเตือนครับ สายฟ้าครับสีส้มครับ มาดูโค้ดที่แสดงครับ Support Code 1726 นะครับเนี่ยนะ1726 นะครับ ก็น่าจะเป็นซับหมึกเต็มนะครับ ตัวนี้น่าจะปริ้นมาได้ เกือบ 20,000 กว่าแล้วนะครับน่าจะเต็ม นะครับตั้งแต่ซื้อมานะครับ ก็เต็มแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการ เปลี่ยนซับหมึกนะครับ โดยรุ่นนี้นะครับจะไม่ได้ใช้โปรแกรมนะครับ หรือถ้ามีก็อาจจะแพงนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการ ซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนเอานะครับนี่ครับ เป็น ซับหมึกครับ Canon MC-G20 ครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่ เป็นกล่องแบบนี้ครับ สั่งซื้อมาจาก Lazada ครับเอ้ยแอดไว้ครับแอดไว้ขออภัยครับ ก็ แท้ไม่แท้ไม่ทราบครับแต่ว่าราคามันไม่แพงเท่าไหร่690 บาทครับรวมชิปด้วย นะถ้าไม่มีชิปก็จะประมาณ450หรือบางร้านขาย500ก็มี บางร้าน550ก็มีครับ ราคาจะแตกต่างกันไป นี่ครับเอาละครับเรามาชมวิธีการเปลี่ยนกันนะครับ ครับในตอนนี้เรามาอยู่ด้านหลังของเครื่องนะครับ จะสังเกตเห็นสกรูตัวหนึ่งนะครับเนี่ยสกรู เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องมีไขควงนะครับไขควงแฉกหรือแบนก็ได้นะครับ ก็สามารถถอดออกมาได้นะครับ ก่อนถอดเราจะต้อง ถอดปลั๊กไฟก่อนนะครับปลั๊กไฟ เนี่ยออกไปก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ จากนั้นเราก็คลายสกรูตัวนี้ออกมานะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ฝาปิดออกมาครับออกง่ายๆครับ แล้วก็เอาตัวเก่าเนี่ยออกมาเลยครับตัวซับหมึก เนี่ยซับหมึก แล้วก็มีชิปตรงนี้ครับ เห็นไหมครับเห็นชิปไหม มีชิปตัวนี้นะครับ ก็ ชิป มีโปรแกรมน่าจะเคลียร์ได้นะครับแต่ว่าผมไม่มีนะครับ ถ้าเพื่อนๆสั่งชิปได้นะครับอาจจะใช้ตัวซับหมึกตัวเดิมลองใช้งานก็ได้นะครับ นะก็สั่งซื้อเอานะครับใน Lazada นะครับ ก็ลองมาเปลี่ยนดูเผื่อใช้งานได้นะครับ โอเค ในที่นี้ผมจะเปลี่ยน ทั้งชุดนี้เลยนะครับผมจะแกะกล่องนี้ออกมาเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดออกมาก่อนนะครับ แกะกล่อง ต้องขออภัยนะครับ ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา นี่ก็ออกมาเลยครับ ภายในกล่องนี้นะครับ ก็จะมีห่อมาอย่างดีครับ เนี่ยมีคู่มือด้วยนะครับ มีคู่มือมาด้วย ตัวนี้ผมแกะนี้ออกแล้วนะครับ มีถุงห่อมา วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็เจ้าตัวนี้ออกมาครับ นี่ครับ หลังจากเอาออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ผ้าซับหมึกก็จะยังขาวครับ หรือบางคนอาจจะซื้อผ้าซับหมึกมานะครับ สั่งซื้อมาแล้วก็เอาออกนะครับ แกะตัวนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนแทนตัวเก่าก็ได้นะครับ ในที่นี้นะครับ ผมเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ นี่ของแท้มากับเครื่อง นี่ของที่สั่งซื้อมานะครับ สังเกตว่าตัวนี้จะดำดำนะครับ เพราะว่าผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ตัวนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานมานะครับ ก็เป็นอะไหล่ของ Canon นะครับ นี่ครับชิปตัวใหม่ เอาละ เอาเข้าไปเลย วิธีการนะครับก็ยัดเข้าไปแค่นี้เองครับ แล้วก็ปิดฝาครับ ปิดฝาแล้วก็ขันน็อตครับ นี่ขันน็อตปึ๊บขันน็อต ขันเข้าไปครับ แค่นี้ครับ มาเรามาชมกัน ต่อจากนั้นก็เสียบไฟเข้าไป ไฟเข้าไปครับ มือเดียว หลังจากเสียบไฟเข้าไปนะครับ สังเกตไฟตรงนี้ครับ ไฟหายครับ แล้วก็ขึ้น 01 ครับ คือเปลี่ยนแล้วใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องไปหาช่างก็ได้นะครับ สั่งซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนเองก็ได้นะครับ สำหรับผู้ที่ใช้ G 2020 ครับ นี่ไม่ต้องไปนั่นเลยนะครับ นะ เดี๋ยวทดลองปริ้นน่าจะได้เลยนะครับ เอาตัวไหนล่ะ เอาตัวนี้ก็แล้วกัน นี่ปึ๊บ กดเลยครับ กดโอเคครับ โอเคครับ เลือกไซส์ละ โอเคอีกครั้งหนึ่งปึ๊บ สตาร์ท นี่ สักครู่หนึ่งครับ เครื่องก็จะทำการดูดน้ำหมึก หลังจากที่เราไม่ได้ใช้มาสักพักหนึ่งนะครับ เครื่องก็จะวอร์ม โอเคครับน่าจะได้ โอเคครับก็ ชัดเหมือนต้นฉบับเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ก็ใช้งานได้ตามปกติครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม